สวัสดีค่ะ วันนี้มีเมนูแกงเหลืองปลาตาโตใส่ผักหนามมาฝากพี่ๆน้องๆกันนะคะ อันดับแรกเดี๋ยวขออนุญาตพามาทำความรู้จักเจ้าผักหนามกันก่อนจ้า อันนี้คือหน้าตาของเจ้าผักหนามนะคะ ผักหนามก็คือผักชายคลองหนองบึงบ้านเราน่าจะมีทั่วทุกภาคของประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะโดยปกติเวลาเรานำผักหนามมาทำเมนูต่างๆ เราก็จะต้องเลือกเอาบริเวณยอดของเขามาประกอบอาหารนะคะ ให้สังเกตว่าบริเวณของยอดเขาก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะคะ โดยถ้าเราสังเกตยอดของเขานะคะ ก็จะมีหนามอ่อนๆนะคะ ตะปุ่มตะป่ำเล็กๆ แต่สามารถรับประทานได้ แล้วก็เวลาหักก็จะมีเสียงลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าเขาสามารถหักได้แบบนี้ก็แสดงว่ายังอ่อนอยู่จ้า ในส่วนของปลานั้นวันนี้พี่ก็ใช้ในส่วนของปลาตาโตนะคะ ปลาตาโตชายฝั่งอันดามันบ้านเราช่วงนี้ตัวไม่โตนักนะคะ แต่มีความสดมากเลยทีเดียวค่ะ ส่วนประกอบถัดไปเราก็จะใช้เครื่องแกงเหลืองนะคะ แล้วก็กะปิจ้า เครื่องแกงเหลืองคนใต้จะเรียกว่าเครื่องแกงส้มนะคะ ไม่ต้องสับสน อันนี้เป็นส้มควายจ้า ส้มควายคือพืชท้องถิ่นของทางภาคใต้มีลักษณะคล้ายๆส้มแขกนะคะ และที่สำคัญวันนี้ก็ขออนุญาตใส่มะนาวลงไปในเมนูนี้ด้วยนะคะ เพิ่มความจี๊ดจ๊าด เกลือชูรสไว้ตัดรสนะคะ น้ำปลาอย่างดีจ้า ไปค่ะพี่น้องขาต่อไปเราก็จัดการทำเจ้าผักหนามกันเลย เวลาเราทำผักหนามนะคะ โดยปกติแล้วเราก็มักจะแยกในส่วนของใบและลำต้นออกจากกันนะคะ เมื่อเราแยกออกจากกันได้ในลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ในส่วนของใบ ถ้าเกิดใบไหนมีใบขนาดเล็กก็สามารถใส่ลงไปได้ทั้งใบเลยนะคะ เวลาแกงเขาก็จะยุบเองค่ะ ส่วนถ้าชิ้นไหนเป็นใบที่มีขนาดโตมาหน่อยแบบนี้นะคะ เราก็ใช้มีดหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ เพื่อความสะดวกเวลารับประทานจ้า ในส่วนของลำต้นก็เช่นเดียวกันค่ะ เราก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำในลักษณะแบบนี้นะคะและปลาตาโตที่เรานำมาแกงด้วยกับผักหนามในวันนี้นั้น เราก็จะแค่ทำการควักขี้ควักไส้แล้วก็ตัดหางออกแค่นั้นพอนะคะ แล้วก็วันนี้จะใส่ไปทั้งตัวเลยค่ะ เพราะว่าปลาของเราไม่ต้องทำเป็นชิ้นนะคะ ปลาของเรามีขนาดตัวที่ไม่โตนักนะคะ สามารถใส่ไปได้ทั้งตัวเลยค่ะ ก่อไฟเรียบร้อยแล้วเราก็มาตั้งกระทะกันเลยนะคะ ตั้งกระทะเสร็จแล้วเติมน้ำลงไป อันนี้คือในส่วนของน้ำแกงเราใช้เป็นน้ำสะอาดปกติได้เลยค่ะ นำพริกแกงเหลืองกับกะปิลงไปจ้า คนพริกแกงของเรากับกะปิให้เข้ากันให้เป็นอย่างดีนะคะ ต่อจากนั้นรอให้น้ำแกงเดือดสักพักจ้า น้ำแกงของเราเริ่มเดือดปุดๆแบบนี้แล้วจัดการใส่ผักหนามลงไปเลยค่ะ ผักหนามอันนี้ผ่านการทำความสะอาดล้างให้สะอาด 2-3 น้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อจากนั้นเราก็นำส้มควายของเราใส่ลงไปเลยค่ะ ส้มควายต้องใส่ลงไปพร้อมๆกับผักหนามนะคะ เพราะต้องการให้เขาคายความเปรี้ยวออกมานะคะ ในขณะที่ผักหนามของเราก็จะได้สุกไปพร้อมๆกันค่ะ ผักหนามเวลาเราแกงเราก็ต้องใช้เวลาในการแกงสักพักใหญ่เหมือนกันนะคะ กว่าเขาจะเปื่อยได้ที่ อย่าลืมนะคะ เวลาแกงผักหนามทุกครั้งไม่ว่าเมนูไหนก็ตามต้องแกงให้สุกให้ดีนะคะ ต่อมาก็จัดการปรุงรสเลยค่ะ ขั้นตอนนี้พี่น้องสามารถตัดรสชาติได้ตามใจชอบเลยค่ะ ปรุงรสเรียบร้อยแล้วเราก็นำเจ้าปลาที่เราทำความสะอาดนะคะ ควักขี้ควักไส้ล้างให้สะอาดใส่ลงไปเลยค่ะ ทุกครั้งที่ใส่ปลาลงไปในน้ำแกงห้ามคนเด็ดขาดนะคะ เสร็จแล้วเราให้ปลาของเราเดือดสักครู่นะคะ เช็คดูเมื่อปลาของเรากับผักหนามเริ่มสุกได้ที่ประมาณนี้แล้วนะคะ ก็ให้พี่น้องเติมมะนาวลงไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ก่อนที่จะเติมมะนาวลงไปให้เราเบาไฟอ่อนๆนะคะ หรือบางบ้านอาจจะยกลงและเติมมะนาวทีหลังก็ได้ค่ะ ระดับความเปรี้ยวของเมนูนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละบ้านเลยนะคะแต่โดยปกติแล้วถ้าเป็นคนใต้แกงนะคะ เราก็จะนิยมให้เมนูนี้มีความเปรี้ยวนำเผ็ดตามนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จัดการยกลงไปตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ จริงๆแล้วเมนูนี้ถ้าเกิดบ้านพี่น้องท่านไหนมีปลาย่างติดบ้าน เราก็นำปลาย่างมาประยุกต์แทนปลาสดแบบนี้ก็อร่อยมากเลยทีเดียวจ้า เสร็จเรียบร้อยพร้อมหรอยจังหูแล้วค่ะกับเมนูแกงเหลืองปลาตาโตใส่ผักหนาม ฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่เมนูหน้าจะมีเมนูไหนมาฝากกัน คอยติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ